สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูพินิจภาสันนะคะ หรือคุณนิดค่ะ คุณครูประจำชั้นอนุบาล 1/3 โรงเรียนเทศบาลชนะชัยศรีกันอีกเช่นเคยนะคะ วัน สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆยังคงเรียนรู้อยู่กับหน่วยหนูน้อยทำได้ เราไปเรียนรู้กันนะคะว่า วันนี้เด็กๆจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร เนื้อหาสาระนะคะที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในวันนี้คือ เรื่องมารยาทในการกราบผู้ใหญ่ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ว่า มารยาทในการกราบผู้ใหญ่ เด็กๆจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มารยาทในการกราบผู้ใหญ่ เป็นสิ่งที่เด็กๆควรรู้และจะต้องปฏิบัติให้ได้ เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ เด็กๆจะต้องปฏิบัตินะคะ วันนี้นะคะ คุณนิดก็จะมาสอนนะคะ มารยาทในการกราบผู้ใหญ่ ในส่วนของเด็กหญิงก่อนนะคะ วิธีก็คือ ให้เด็กหญิงนะคะ นั่งพับเพียบ นะคะ ยื่นมือทั้งสองข้างไปข้างหน้า พนมมือไว้นะคะ พร้อมกับก้มลงกราบ โดยให้หัวแม่มืออยู่ตรงคิ้วของเรานะคะ เด็กๆลองปฏิบัติตามสิคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของเด็กชาย ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้เด็กชายนั่งพับเพียบ และยื่นมือทั้งสองข้างออกไปด้านหน้าพร้อมพนมมือไว้ และก้มลงกราบ เช่นเดียวกันนะคะ ให้หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว เด็กๆทำได้ไหมคะ ผู้ปกครอง ช่วยดูแลเด็กในการปฏิบัติด้วยนะคะ ค่ะท้ายคลิปนะคะ ครูนี้ก็ฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนอ่านกอไก่ถึงฮอนฮูก นับ1ถึง10และอ่าน A ถึง Z รวมทั้งใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ ช่วงนี้การแพร่กระจายของเชื้อโควิดก็ยังน่ากลัวอยู่นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมใส่แมสล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่นะคะ อยู่ห่างจากเพื่อนๆสักพักก่อน เท่านี้ก็เป็นการป้องกันนะคะ เด็กๆจะได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกติ สำหรับคลิปนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ